ฟังนะครับคุณวันคำว่าบ้านสำหรับผม คือสถานที่ที่สงบร่มเย็น บ้านที่หรูหราแต่เต็มไปด้วยกองไฟคำด่าคำสาปแช่ง สถานที่แห่งนั้นแปลว่าบ้านสำหรับผมเลยครับ เงินค่าสินสอดทางเราต้องเป็นฝ่ายยกให้คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวไม่ใช่เหรอครับ
การหยิบยืมสินสอดเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมของแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
คุณแม่จัดการลาออกจากงานให้น้องสะใภ้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสียดายความรู้ความสามารถค่ะอุตส่าห์สอบบรรจุได้อะ
ถ้าคิดจะทำงานนอกบ้านน่ะก็ต้องไม่มีผัวตั้งแต่แรกสิยะ
ตอนนี้ไม่มีคนรับใช้ฝากน้องสะใภ้ลาวัลย์ช่วยจัดการทุกอย่างในบ้านก็แล้วกันนะไอเด็กโง่ไม่รู้จะเกิดมาให้อับอายทำไม
หรือเพราะนบโง่ นบปัญญาอ่อน เขาก็เลยไม่เคยรักนบเลยอ่ะ
อีพีทอีพา พี่วันให้มาตามไปแดกข้าว
เราต้องแก้แค้นนางวันมันกล้าเหยียบเราขนาดนี้ มันต้องโดนสั่งสอนอุ้ยตาย น้องลาวัลย์ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอจ๊ะคิดว่าโดนไฟคอกตายไปแล้ว
วันไม่สนใจหัวงอกหัวดำคุกสถานเดียว
นางวัน